คอร์สนี้น่าจะเป็นคอร์สที่ดีที่สุดเท่าที่มีนะตอนนี้ในประเทศไทย ชื่อมินค่ะ ประกอบธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อว่า Ude Izakaya ตัวเราเองพอประกอบธุรกิจร้านอาหารนะคะ มันมี in detail ที่เยอะมากๆ ที่ถ้าหลายคนนะคะ เริ่มได้ก้าวเข้ามาในธุรกิจของอาหารแล้วอะมีหลายคนมากๆค่ะ ที่ไม่ได้เข้าใจในธุรกิจของอาหารมากขนาดนั้น หรือบางคนอยากมีธุรกิจที่ 2 โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปบริหาร หรือไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไป operate พอเราได้ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจด้านอาหาร หรือแม้กระทั่งบริการต่างๆ หรือการเก็บวัตถุดิบมินคิดว่ามันน่าจะสามารถทำให้คนอื่นมีอาชีพเหล่านี้เพิ่มขึ้นได้ โดยเอาที่เราเรียนรู้จากคอร์สนี้ค่ะ ไปปรับใช้แล้วก็สามารถเพิ่มธุรกิจเป็นกระเป๋าตังค์ใบที่2ใบที่3ให้กับคนอื่นได้ คือไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะโตไปคนเดียว อยากให้คนอื่นรู้สึกว่าโตไปด้วย แล้วก็เข้าใจในธุรกิจของแฟรนไชส์แล้วก็ธุรกิจของอาหารจริง ๆ ความรู้เยอะแล้วก็อัดแน่นมากๆค่ะ จากที่เรียน 2 วัน ได้องค์ความรู้ครบทุกด้านค่ะ เป็นคอร์สที่คุ้มสำหรับการลงทุนเพื่อที่เราจะเปิดธุรกิจแฟรนไชส์หรือต้องการจะเติบโตในการทำธุรกิจที่มันใหญ่ขึ้น ชอบทุกช่วงเลยค่ะ เพราะมินรู้สึกว่าตัวมินเองก็ไม่ได้รู้ถ่องแท้ มันมีทั้งในส่วนของเรื่องกฎหมาย การจดสิทธิบัตรต่างๆ เครื่องหมายการค้าต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราไม่รู้ว่า เอ๊ะทำไมบางที่เขาสามารถจดชื่อแบบนี้ได้ ทำไมบางที่ถึงไม่สามารถจดได้ มันทำให้เราเข้าใจในส่วนของกฎหมายมากขึ้น เอาจริงๆ ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าแฟรนไชส์ซอแฟรนไชส์ซีคืออะไร พอมาของคลาสนี้ก็รู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าใจในคำว่าแฟรนไชส์จริงๆ องค์ประกอบของแฟรนไชส์ไม่ได้มีแค่หน้าเดียว มันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราจะต้องทำความเข้าใจตัวสัญญาหรือเงื่อนไขต่างๆอะค่ะที่ถ้าเราเรียนแล้วเราก็จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยแฟรนไชส์ที่เราเลือกมันเป็นแฟรนไชส์ที่ดีหรือเปล่า มันมีทั้งตั้งใจขายแฟรนไชส์แล้วขายทิ้งก็มี หรือว่าตั้งใจขายแฟรนไชส์เพื่อให้เราเติบโตไปพร้อมกับเขาก็มีเช่นเดียวกัน คนไหนที่อยากจะซื้อแฟรนไชส์ก็สามารถมาเรียนได้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเป็นการทำให้เราได้รู้ในมุมมองของคนขายแฟรนไชส์ด้วยแล้วก็ทำให้เรารู้เท่าทันด้วยค่ะว่าก่อนที่เราจะเริ่มขายแฟรนไชส์หรือก่อนที่เราจะเริ่มซื้อแฟรนไชส์อะค่ะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวหรือเตรียมการอะมันจะต้องมีอะไรบ้าง ก็แนะนำว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ใครที่อยากเปิดธุรกิจแฟรนไชส์หรือใครที่อยากซื้อแฟรนไชส์ควรมาเรียนคอร์สนี้